สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่จะพามาทำหาคำตอบของผลคูณของเลขยกกำลังที่เยอะๆแบบนี้นะคะ คูณกันแล้วเขาถามว่ามีกี่หลัก วิธีการทำนะคะ เราจะไม่มานั่งคูณกันมายกกำลังเท่ากับตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยคำนวณผิดก็ได้นะคะ เพราะเลขมันเยอะนะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะพยายามมองหาว่าทำยังไงให้ฐานของเลขชี้กำลังเนี่ยมันเป็นฐาน 10 นะคะ ซึ่งพอดูจากข้อนี้แล้วนะคะ 16 เนี่ยมันมาจาก 2 ยกกำลัง 4 ก็คือเป็นฐาน 2 นะคะ และ 25 เนี่ยก็เป็นฐาน 5 นะคะ ก็คือมาจาก 5 ยกกำลัง 2 ซึ่ง 2 คูณกับ 5 เนี่ยมันเท่ากับ 10 ดังนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะเราต้องพยายามทำเองก็ได้ให้มันเกิด 2 กับ 5 คูณกันแล้วได้เท่ากับ 10 แล้วก็เป็นฐานของเลขชี้กำลังได้นะคะ ก็มาทำไปทีละขั้นตอนนะคะทุกคน ข้อนี้นะคะก็เอาความรู้เรื่องของเลขชี้กำลัง คุณสมบัติของเลขชี้กำลัง คุณสมบัติของการคูณ มาใช้ในการประกอบกับการทำข้อนี้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ข้อนี้นะคะ อย่างที่เราเขียนไปเมื่อกี้นะคะ 16 ก็มาจาก 2 ยกกำลัง 4 นะคะ ก็ทำให้เหมือนโจทย์ค่ะ ทั้งหมดยกกำลัง 8 คูณกับ 5 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 15 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ยังเหมือนโจทย์อยู่นะคะ ทีนี้ค่ะ เห็นวงเล็บแบบนี้นะคะ เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้นะคะ ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 4 คูณ 8 เป็น 32 คูณกับ 5 ยกกำลัง 2 คูณ 15 เป็น 30 พอเราได้แบบนี้แล้วฐานนะคะ คือไม่สามารถแปลงได้แล้วฐานนะแล้วเราก็พอใจที่จะเอาฐานมาคูณกันเพื่อให้ได้ 10 นะคะ ก็คือ2คูณ5ดังนั้นวิธีการที่จะเอาฐานมาคูณกันได้เนี่ย ต้องทำให้เลขชี้กำลังเป็นเหมือนกันนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็เราจะยึดตามเลขชี้กำลังที่น้อยนะคะ ข้อนี้นะคะ 32 นะคะ มากกว่า 30 นะคะ พี่ก็เลยยึดเอาเลขชี้กำลังของฐาน 5 ก็คือ 30 มาใช้นะคะ ตัวนี้ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ 5 ยกกำลัง 30 คูณกับ 2 ยกกำลังให้อิงตามเลขชี้กำลังที่น้อยนะคะ ก็คือ 30 ใช่ไหมคะ ก็ 2 ยกกำลัง 30 พี่ต้องการที่จะยุบก้อนฐานนะคะ คือเอามาคูณกันให้เป็นฐาน 10 นะคะ ต้องทำเลขชี้กำลังให้เหมือนกัน นี่ขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ ทีนี้พอ 2 ยกกำลัง 30 ใช้ไปแล้วนะคะ ก็ต้องเหลือ 2 ยกกำลัง 2 นะคะ เพื่อให้มันเหมือนกับ 2 ยกกำลัง 32 นั่นเอง ตรงนี้ไม่งงนะคะ มาจากคุณสมบัติของเลขชี้กำลังค่ะ ฐานเหมือนกัน ฐาน 2 เหมือนกันนะคะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ก็คือ 2 ยกกำลัง 2 บวก 30 ก็คือ2ยกกำลัง32 เหมือนกับข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนแบบนี้ได้ค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนมาถึงจุดที่พี่ต้องการแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะวงเล็บนี่พี่จะใส่อย่างนี้ค่ะ อยากให้2มันคูณกับ5ค่ะ อยากได้ฐาน10อะค่ะ ก็เลยต้องทำเลขชี้กำลังให้เท่ากันนะคะ ทีนี้พอทำเลขชี้กำลังให้เท่ากันแล้ว พี่ใส่วงเล็บแบบนี้นะคะ มันจะเขียนใหม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้2ยกกำลัง2ก็คือ4นะคะ คูณกับวงเล็บ2คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง30เห็นไหมคะวงเล็บแดงอะค่ะ คือเลขชี้กำลังอะมันถูกยกกำลังของใครของมันใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราใส่วงเล็บแบบ5คูณ2ทั้งหมดยกกำลัง30แบบนี้ ก็มีค่าเท่ากับวงเล็บสีแดงค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติของเลขชี้กำลังอ่ะมันสามารถกระจายเลขชี้กำลังมาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเขียนแบบในวงเล็บแดงหรือว่าวงเล็บนี้นะคะ ก็มีค่าเท่ากันนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็คิดต่อค่ะ4คูณ2คูณ5เท่าคือ10ยกกำลัง30เห็นไหมคะ ได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็ค่ะ ก็คือฐาน10นั่นเอง ทีนี้พอเห็นฐาน10ปุ๊บนะคะ ให้เรารู้เลยว่า ฐาน10ยกกำลังอะไรนะคะ แสดงว่า0เนี่ยมี30ตัวนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ10ยกกำลัง30แสดงว่า0มี30ตัว ก็ไงเดี๋ยวเขียนไงดี1แล้วก็มี0อยู่ข้างหลัง1เนี่ย30ตัว แล้ว1เนี่ยนะคะ มันก็คือไปคูณกับไอตัวข้างหน้านะคะ มันก็ได้4นะคะ มีหลักเดียวนะคะ ดังนั้นอันนี้1หลักบวกกับ30หลัก0 30หลัก ก็จะกลายเป็น31หลักนั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ31ค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะสำหรับคนที่ยังไม่ทันนะคะ ตรงนี้นะคะ การนับนะคะ พี่ขอยกตัวอย่างอีกนะคะ อันนี้คือจบไปแล้วนะคะ แล้วพี่ขอยกตัวอย่างอีกนิดนึงเพื่อที่ใครที่นับยังไม่ทันนะคะ ถ้าสมมติว่ามี5 2 5คูณ10ยกกำลัง2แบบนี้นะคะ มีกี่หลักคะคำตอบข้อนี้ ก็มี0 2หลักแล้วก็3 4 5ข้อนี้นะคะ มี5หลักให้นับแบบนี้นะคะถ้า10ยกกำลัง5มีกี่หลักคะข้อนี้ มี6หลักนะคะ เพราะว่าอะไรคะ0มี5หลัก แล้วก็มี1อยู่ข้างหน้าอีกก็เป็น6หลักใช่ไหมคะต่อมา6 2 5คูณ10ยกกำลัง20มีกี่หลักคะข้อนี้ ก็มี0 20ตัว แล้วก็1ไปคูณกับอันนี้ก็ได้3หลักใช่ไหมคะ3หลักบวก20หลักก็กลายเป็น23หลัก พอจะได้ไหมคะ 4 5 6 7 คูณกับ 10 ยกกำลัง 100 นะคะ ก็มีทั้งหมดกี่หลักคะ 0 ยกกำลัง 100 ก็มี 100 หลักแล้ว แล้วก็ 1 ตัวหน้าเนี่ยมันคูณกับอันนี้ใช่ไหมคะ ก็ได้ตัวมันเองก็คือ 100 หลักบวกกับ 101 102 103 104 เป็น 104 หลัก แบบนี้ค่ะทุกคนวิธีการคิดเป็นไงบ้างคะ หวังว่าน้องๆจะนับได้เร็วขึ้นแล้วก็เข้าใจกับข้อนี้มากขึ้นนะคะ วิธีการทำก็อีกขอสรุปอีกรอบนึงนะคะ มองโจทย์ว่ามันสามารถที่จะแปลงเป็นฐาน 10 ได้ไหมนะคะ พยายามแปลงให้เป็นฐาน 10 เพื่อที่จะได้นับง่ายๆนะคะ เพราะว่าเลขยกกำลังเนี่ยมันจะเยอะมากนะคะ ดูสิถ้าสมมติเราคูณนั่งคูณกันมันจะเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมีถึง 31 หลักเลยค่ะทุกคน โอเค ใครที่ฟังมาถึงจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย